มาครับ ผม
I didn't see you again this time.
กลับมาแล้วนะครับ
A passenger simply vanishing from an aircraft.
<coughs> กับผม Guardian นะครับ แล้วก็ D4 นะครับ Dark Dream Don't Die นะครับ หลังจากที่หายไปซะนานนะครับ ก็มีเหตุผลนะครับที่หายไป เหตุผลนั้นก็คือ อู้นั่นเองนะครับผมนะฮะ และตอนนี้เราก็กลับมาถึงช่วงเวลาเดิมนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นคล้ายๆว่า flashback ย้อนไปว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในที่ผ่านมานะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ภรรยาเราตาย เครื่องบินเกิดการมีคนหายตัวไป เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้น โอ้ รู้สึกย้อนเวลากลับไปนะครับ ผมมีเหตุผลจริงๆที่หายไปนะครับคืออู้นั่นเองนะครับ ก็ติดตอนนี้ติดเกม Moonlight Blade อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโทษเกมนะครับ อย่ามาโทษผมจะราบราบรา โอเค เรามาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวรอให้เขาย้อนอดีตสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เอาละครับ มาถึง ตอนล่าสุดนะครับ ที่พระเอกของเราโดนช็อตไฟฟ้า นะครับ ฮะ
David.
เดวิด
This is a story of a man
นี่คือเรื่องราวของผู้ชายกับโชคชะตาอันแปลกประหลาด
with a very strange fate.
Hey.
เฮ้ยดูสิ
It's like I've grown wings.
มันกำลังแปลงร่าง เป็นซูเปอร์ไซย่า อิชาไม่ได้ cast เกมนานรู้สึกว่า ถดถอยนะครับ เราจะต้องกลับมาขยันแล้วนะครับ จะลงวันละ80 คลิปนะฮะ ปีหนึ่งก็ได้หลายหมื่นพอดี หลายหมื่นคลิป บ้าหรือเปล่า Episode 2 นะครับ The Fourth Suspect เรามาดูว่า episode 2 จะเป็นอะไรยังไงเช่นไรนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ ว้าว นกฮูกนี้ ว่ายังไงล่ะ ขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะฮะ เอาเดวิด เฮ้ย เฮ้ย ตื่นตื่นตื่น เออเลยเอา นกฮูกนี่มันมีอะไร something ที่แบบเกี่ยวข้องหรือเปล่า หืม ลูกโป่ง ใช่ไหม เอา Little Peggy นี้
Who are you, mister?
สวัสดีคุณ อ๋อที่มัน
Hey,
เฮ้ย
mister, who are you?
คุณเป็นใครกันเนี่ย ฉัน คือ
David Young.
เดวิดยัง
Who are you?
คุณคือใครล่ะ
David?
เดวิดเหรอ
You're David?
คุณคือเดวิดงั้นเหรอ ใช่ฉันคือเดวิดไง
There's a spot-tailed duck with her duckling over there.
มันมีเจ้า เป็ดน้อยกับลูกๆของเธอ อยู่ตรงนั้นน่ะไปดูกันเร็ว
<laughs> Let's play with them.
เป็ดเหรอไปเล่นพวกมันกันเถอะ เป็ดเนี่ยนะ
หา ตามมาสิ แหมขนาดทำเป็นกราฟิกยังทำแบบอินดี้ขนาดนี้ เดวิดยังนะครับเป็นนักสืบที่ สืบสวนเรื่องราวในอดีตนะฮะ หนาวสินะ ว้าว เดวิด โอ้ยเสื้อใหม่นี่ ดูท่าทางเธอจะหนาวมาก ผมเห็นลูกโป่งอ่ะ โอ้ยนี่เสื้อเฮ้ย นี่มันชุดของ ไปแล้วนี่ ว้าว ชุดของ แมวของเรา amanda ว้าว ไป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  โอเค เราจะเอาป้ายมันหล่นทำไมวะไม่เข้าใจเหมือนกัน Young Girl เป็น เขาเรียกว่านะ Little Peggy แน่นอน มีไฟ2เม็ดเรารู้ น่ามีของซ่อนเยอะ เดวิดฉันว่าเธอหนาวจับสั่นแล้วล่ะ ชิปเป็ด นี่ใช่ไหมมาเล่นกับเป็ดที่เธอว่า Little Peggy มันแข็งอะทำยังไง โอเค กวาด แล้วก็จะได้นั่งลง เป็ดแข็งทั้งที่เดินผ่านลำธารเลยนะ
What are you doing here, David?
คุณทำอะไรอยู่ล่ะเดวิด
I'm looking for something.
ฉันก็กำลังดูอะไรบางอย่าง
Something?
บางอย่างงั้นเหรอ
Yeah.
ใช่แล้วบางอย่าง
Something.
So,
แล้วมันคืออะไรกันนะ
what is it?
A lead
ลีดนะ มันทำให้เรา
that will let me meet someone special
ได้พบเจอกับ คนพิเศษอีกครั้งหนึ่ง
one more time.
A lead?
อลิส
What does it look like?
มันเป็นยังไงอะ
I don't know.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
What'll you do once you find it?
คุณจะหาอะไรล่ะ
I'm
ฉัน
gonna change the past.
ต้องการเปลี่ยนแปลงอดีต Frozen Duck
You can't change the past, David.
คุณไม่มีทางเปลี่ยนอดีตได้หรอกเดวิด
Little Peggy.
Little Peggy
You can't change the past.
คุณไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก
You do know that, don't you, David?
คุณก็รู้นี่นะเดวิด
No.
ไม่
I can do it.
ฉันทำได้นะ
I'm going to change it.
ฉันจะเปลี่ยนแปลงมัน
Time is always moving into the future.
เวลามันเดินหน้าไปเรื่อยๆไปยังอนาคตนะเดวิด
It's always been that way.
But
มันเป็นเส้นทางของมัน
You can't change the past.
คุณไม่มีทางเปลี่ยนอดีตไปได้หรอก
You just have to accept it.
คุณต้องเข้าใจนะ
I belong to the past.
อดีตมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
I'm dead,
ฉันตายไปแล้วเดวิด
David. I am dead.
ไม่ คือหลอนมาก
Am dead.
ขนลุก Little Peggy แยกร่างอุ้ยเดี๋ยว
I'm dead. I'm dead. I am dead. I'm dead.
เดวิด
I am dead.
เดวิด โอ้ ฮะ กลับมายังลูก กลับมาที่เดิมนะครับ <coughs> เป็น ยังไงบ้าง
It's always this way. When I'm diving into the past
ฉันไดฟ์ฉันเข้าไปในยังอดีต
and I fall asleep, I get knocked out,
ฉันหลับลงไปแล้วก็น็อก
I end up back here.
แล้วฉันก็กลับมาที่นี่เมื่อมันจบลง การไดฟ์นี่คือการหายตัวไปหรือว่าการเข้าไปในจิต อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นการเข้าไปในยังจิตเหมือนกับ มโนภาพมากกว่านะ
Teddy.
เท็ดดี้
Teddy?
เท็ดดี้
Teddy!
เท็ดดี้ amanda
It's really gotten late.
มันสายแล้วนะ
This belongs to the person who jumped me on the passenger flight.
นี่คือ แว่นตาของใครวะ
If this is a fragment of some sunglasses,
นี่มันเศษซากของแว่นตา
then that narrows it down to only one suspect.
มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลย
But is he really the type to use a stun gun?
แล้วใครกันนะที่ใช้สตันกันใส่ฉันน่ะ ปืนช็อตไฟฟ้านั่นเองนะ
<sighs>
คิดไม่ตกฮะ
It's no good.
มันไม่ดีเลยฮะ
Pieces aren't fitting, little Peggy.
Little Peggy
Huh?
ฮะ คอมพิวเตอร์เปิดอยู่เหรอ
Teddy's laptop.
เท็ดดี้แล็ปท็อปนี่นะ Go to kitchen and investigate laptop ไปหา amanda ก่อนดีกว่า โอ้โห เปิดจ้า เก็บจ้า ปิดไหม ไม่ปิดด้วย อินดี้ จะปั่นน้ำผลไม้กินใช่ไหม โอเค เดี๋ยวก่อนซดอย่างนี้เลยเหรอ คนบ้าอะไร โอ้โห ดู
Ah.
vision +5 ก็โอเค เฮ้ยฉันเห็น โอเค เสื้อใหม่ เสื้อใหม่ เปิดตู้เย็นดูดิ มีไรนี่ โอเค กินหน่อย กินเพิ่มเขาเรียกว่า เพิ่มโบนัสนะครับ มีอะไรอีกไหมอ่ะ หมดแล้วนะฮะ ตู้ชามข้าวหมา เฮ้ย นั่นอะไรกัน อ๋อ Little Peggy เป็นรูป แล้วก็ประวัติข้อมูล ไปหา amanda ก่อน หา amanda ก่อน amanda ทำไมนั่งเศร้า ผมว่าต้องเจออะไรบางอย่าง เพราะว่าหลังจากตอนที่แล้วนะครับ ที่เราดองไว้นานมากนะครับ ก็มีคนเข้ามาในบ้านของเดวิดนะครับ amanda เธอ ฮัลโหล เอาหลับเหรอวะ โอ้โช ละเมอด้วยวะ
My little Shoppa is still sleeping.
หลับงั้นเหรอ
I'll leave her to her dreams.
ฉันปล่อยให้เธอฝันอย่างนั้นไปดีๆแล้ว ก็คือปล่อยให้ amanda ฝันหวานไปก่อน โอเค อีกทีหนึ่ง <laughs> อย่ามากวน
My little Shoppa is still sleeping.
หลับสินะ
I'll leave her to her dreams.
โอเคก็ต้องปล่อย amanda ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ทางไหนดีวะ ผมจะเข้าห้องนอนอ่ะ เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงนะครับ เราได้เสื้อผ้ามาเยอะเหมือนกัน แล้วห้องนอนแม่งอยู่ไหนวะ ทางนี้ไป ตรงนี้น่าจะเป็นประตูบ้านเรา ใช่ไหม front door ใช่ เข้าไปตรงนี้เลย น่าจะเป็นห้องนอนแหละ อันนี้เป็น bathroom ไอ้ห่า อันนี้คือ bedroom door ใช่แล้ว เนี่ยเป็นรูปคีเซนกับเดวิดนะครับ เพราะเขาเป็นผู้ช่วยเหลือกัน แต่งตัวกันหน่อยเด้อ amanda จ๋า <laughs> ไอ้ย่าลายเสือ โอ้นี่มันอะไรนี่ ชุดสุดฟรุ้งฟริ้งนะครับ โอ้ ดูแบบพิลึกพิลั่นแล้วเราเปลี่ยนแฟชั่น น้อง amanda ทีละอันทีละอัน เอาลืมเปลี่ยนเดวิด โอเค นึกว่าต้องลากอีก เดวิด อูเยอะด้วย โหเยอะเด้อ เอาชุดไหนดีครับผมดูชุดเอ้ยมีชุด Minecraft ด้วยว่ะ ชุด Minecraft มันคนเรียกว่า Minecraft หรือเปล่า <laughs> ดูดีทำไมต้องมีเอี้ยมด้วยวะ เราไม่เข้าใจในความเอี้ยมโอ้ดูนี่ มีหนวดเครานะครับ <laughs> เฮ้ยหนวดเก้งเกลาเยสแค่จอนไงล่ะ เพราะว่าคลิปนี้แต่งตัวอย่างเดียวพอนะครับมีเครานิดนึง <laughs> เออว่ะเอา ขอซื้อ เย็ดแค่เออดูดีรองเท้า เย็ดแค่ดูดี back กลับมากัน ไม่มีแต่งตัวโอลิเวียโจนด้วยแสดงว่าเป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งของเรานะครับ เอาเป็น BK Yeder Off Shoe Detective 70 Relax Shoe อ๋อโอเค เรียบร้อยนะครับ I don't sleep too much โอเคเราไปแล็ปท็อปดีกว่านะครับหลังจากเราไร้สาระมานานดูดีปะล่ะ นะครับแต่ว่าเสียมากตรงหนวดนะฮะ <laughs>
Plot thickens.
โอ้พล็อตมัน
Leaving his computer on and just going out?
แปลกๆนะฮะ ทิ้งคอมพิวเตอร์ของเขาไว้งั้นเหรอ
Teddy,
เท็ดดี้
where have you gone?
คุณหายไปไหนนะ คือจู่ๆเท็ดดี้ก็หายตัวไปใช่ไหมแล้วก็ทิ้งโน้ตบุ๊กไว้ได้ไงแสดงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแน่นอนนะครับ โอเคเรากลับเข้าเนื้อเรื่องของเรานะฮะก่อนที่เราเอ้ยเชี่ยผิดตรงนั้น ก่อนที่เราจะเลอะเทอะไปมากกว่านี้นะครับ แน่นอน เท็ดดี้ โอเคเปิดดูสิ
Murders related to real blood.
Real Blood แฟ้มข้อมูลของ Real Blood เหรอ <laughs> กูเห็นหนวดแล้วไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยว part หน้าจะเปลี่ยนหนวดนะครับจะเอาออกเป็นแบบเคราธรรมดาปกติ part นี้เราขอแบบ น่ารักมุ้งมิ้ง เพกกี้ยัง อ่าฮะ เฮ้ยนี่มันฉากตอนถูกฆ่าตายนี่ เฮ้ย
Look for D.
Look for D แล้วก็จบเลย พอกลับมานี่ไม่ไหวจริงๆ เมียตายทำให้หนวดขึ้นแค่นี้นะครับ ต้องใส่ password วะ แล้วเราจะรู้ไหมอ่ะ โอ้โห What the freak อันนี้อะไรวะ Clam shoulder เร็ก โอ้โห ฟิลิปเฟอร์เอาผิดวะ Access deny
Hmm.
เพกกี้ยัง หรือใส่คำว่าเพกกี้ยัง Interactor ผิดอีกแล้ว
Hmm.
น่าจะเป็น Clam Shoulder หรือเปล่า คือมันกำลังบอกใบ้อะไรเราบางอย่าง แต่ผมยังไม่เข้าใจ มา นั่นไง Clam Shoulder จริงด้วย
Huh.
ฮะ
Why does he even bother with a password? Hmm?
หืมอะไร อ่ะ
He's using
เขาใช้ Geographical
geographical profiling. BPD,
BPD Hockey Link
the hockey rink,
Hockey Ring
Diana's Cafe,
Diana Cafe
the Oldman Clinical Research Lab,
เหมือนกับว่ากำลังค้นหาอะไรบางอย่าง
this apartment,
Research Lab
and
Apartment แล้วก็บ้าน
the house little Peggy grew up in.
Little Peggy นี่นะที่โตขึ้น
Teddy,
เท็ดดี้
just what the hell are you investigating?
คุณกำลังสำรวจอะไรอยู่กันนะ สรุปเท็ดดี้เริ่มเป็นคนน่าสงสัยขึ้นหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่ามันดูน่าสงสัยขึ้นหรือเปล่า แต่ก็มีจาก part ที่แล้วนะครับ มีผู้ชายแปลกๆมาหาเท็ดดี้ แล้วก็ตัดไปเลยนะครับ แต่ว่าเท็ดดี้กลับทิ้งโน้ตบุ๊กไว้ทำไม เพราะฉะนั้นผมว่ามันมีเหตุผลนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นฉากตัวละครหลักๆนะครับ ที่ในเกม D4 นะฮะที่จะมีอยู่ ผมว่าโอลิเวียโจนเนี่ยเป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับอะไรกับ Little Peggy หรือเปล่า เพราะว่าหน้าตาคล้ายกันมากนะครับ เพียงแต่ว่ามีไฝ3ไฝ โอเค เข้าสู่ D4 นะครับ Episode 2 Dark Dream Don't Die โอเค intro เราก็จบไปแล้ว หลับปุ๋ย วางเอ้ยจ๊ะ
Morning, little Peggy.
อรุณสวัสดิ์ลิตเติ้ลเพกกี้ อาเชีย
Good morning, David.
อรุณสวัสดิ์เดวิด เอามาเหรอ
Ah, <laughs> yeah. Don't push yourself too hard.
คือกลับมายังไง เอาไม่สนใจแดกหยิบ <laughs> เบคอน เฮ้ย งอนอะไรอ่ะ
So, don't keep me in suspense.
จู่ๆ amanda ก็งอน
Tell me, how's the case going?
เคสเป็นไงบ้างบอกฉันหน่อยสิ
The mementos are all gone.
เมเมนโตมันหายไปหมดเลย
What? How'd that happen?
อะเกิดอะไร ขึ้นน่ะ
Someone attacked me.
มีใครบางคนโจมตีฉัน
What kind of attack?
โจมตีอย่างนั้นเหรอ
Felt like electricity.
มันเป็นไฟฟ้าน่ะสตันกันอะไรบางอย่าง
A stun gun or something. Knocked me right out.
ล้มฉันลง
So we're back to square one.
เราต้องกลับไปแล้วล่ะ
No.
ไม่แต่ฉันมีนี่
I do have this.
เศษแว่นตาแตกงั้นหรือ
Doesn't look like much.
What it looks like is a lens from some sunglasses.
มันเหมือนกับเลนส์ แว่นตา แว่นกันแดด
And what does that mean?
มันหมายความว่ายังไง
Tell me, Teddy,
บอกฉันสิเท็ดดี้
do federal marshals use stun guns?
The Federal Marshal use stun gun ใช้ stun gun ใส่
Their discretion, maybe.
ฉัน มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาละมั้ง
But why would Derek Buchanan use one?
แต่ทำไม Derek Buchanan ถึงเคยใช้มันล่ะ
That muscle-bound, hard-headed old schooler.
ปวดหัวปวดกล้ามปวดอะไรของ มึงวะ
I don't know. Must have been an on-the-spot kind of thing.
คงจะมีเรื่องอะไร บางอย่างละมั้ง
Changing the subject, Teddy.
เปลี่ยนเรื่อง คุยกันเถอะเท็ดดี้
Can I ask you something?
ฉันถามอะไรบางอย่างหน่อยได้ไหม มีคนมาที่นี่หรือเปล่า อ่ะ เรียบร้อย
Did someone come here last night?
มีใครบางคนมาที่นี่เมื่อคืนนี้หรือเปล่า
What makes you think that?
ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น
Amanda's sleeping on top of the TV.
amanda นอนอยู่บนทีวี
She's shy around new people.
เธอมักจะ อายเวลาเจอคน แปลกหน้าเข้านะ
Oh, yeah, okay.
โอ้โอเคมีคนมาที่นี่แหละ
Someone. Just an informant for a case I'm working on.
ก็แค่ คนมาบอกข่าว เรื่องเกี่ยวกับเคสที่ฉันทำงานอยู่นะ
Don't make that face, David.
อย่าทำหน้าอย่างนั้น สิเดวิด
I'm sorry for calling him here, all right?
ฉัน ขอโทษนะที่เรียกมา
Forgive me, all right?
ยกโทษให้ฉันเถอะนะ เอา
Huh?
ไม่ยอมให้ด้วย
Oh, yeah, just forget about all that, all right?
เอาล่ะ ลืมเรื่องพวกนั้นไป เถอะนะ amanda ขอของฉันนะ
<laughs>
ลูบหัว มีการเคลิ้มด้วยนะครับ เคลิ้ม แล้วปล่อยลูกบอลอะไรวะ
Right now, you need to concentrate on the case of the vanishing courier.
เอาล่ะตอนนี้คุณต้องตั้งสมาธิเกี่ยวกับเรื่องการหายตัวไปของคนก่อนนะ
This one is linked to D.
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับดีแน่ๆลางสังหรณ์ของฉันมันบอกไว้ลางสังหรณ์ของนักสืบ
That's what my gut tells me. My detective gut.
แน่นอน ชัวร์ป้าบ
Not my beer one.
amanda น่ารักจุง อยากเลี้ยงแมวอย่างนี้ไว้ที่บ้านเลยบ้างอายา Look for Memento นะครับ ผมว่าไอเศษแว่นตาเนี่ยมันจะเป็น Memento ชิ้นต่อไปของเรานะครับ แล้วก็ มีบางสิ่งบางอย่างจะบอกนะครับ บอกว่า ถ้า part หน้าอยากให้แต่งตัวเป็นเช่นไรนะครับ จะให้เอาหนวดจิ๋มออกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวว่าคอมเมนต์บอกใต้คลิปอีกทีแล้วกันนะครับ แต่เราจะหนวดจิ๋มอย่างนี้แหละ แต่ part หน้าเราผมขอเอาหนวดออกแล้วไม่ไหวแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ มาเร็วแน่นอนนะครับ เพราะช่วงนี้ฟิตแล้วนะ จะลงแม่งวันละ 80 คลิปนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่กับ D4 Dark Dream Don't Die เตรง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 พอมึง